เจ๊านี่ฝนตก ฮู้ก่อ บรรยากาศจะอี้นะ มันเยียะหื้อเฮาขี้คร้านขนาดอะ บ่ใจ้คร้านอะหยังนะ คร้านลุก เจ๊ามาก็บ่ฮู้จะกิ๋นอะหยัง ก็กิ๋นขนมปังเนี่ย ง่ายดี มีใครเป็นบ้างคะ คือแบบไม่รู้จะกินอะไรอะ มันคิดไม่ออก บางทีก็ไม่กินเลย กินอีกทีก็คือตอนเที่ยงทีเดียว พอกินเสร็จสภาพตอนนี้ก็คือสภาพของคนเป็นเมนส์นะคะทุกคน ปวดหัว ปวดท้อง มันอึนๆ ไปหมดเลย ก็คือต้องใช้หงส์ไทยช่วยเท่านั้นนะ เจ็บต๊องเมนแบบจี้ๆ จะอี้นี่มันตึงอยู่บ่ม่วนแต๊ๆ นะ โอ้ย ก้ายแต๊ บ่นไปก็เต้าอั้นน่ะ มารีดผ้าดีกว่า แล้วเดี๋ยวไปซื้อของข้างนอกกัน วันนี้แอ้ว่าจะไปแมคโครนะ เพราะว่าจะไปซื้อของเข้าตู้เย็น ตอนนี้ในตู้เย็นไม่เหลืออะไรแล้ว ไม่มีอะไรจะให้กินเลย ตอนนี้ก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะ พร้อมออกไปซื้อของแล้ว แต่ว่าเรายังเลือกกระเป๋าไม่ได้เลย คือไม่รู้จะใส่สีอะไรดีทุกคน ระหว่างแบบสีแดงกับสีดำ มันสวยทั้งสองเลยอะ แต่ผลสุดท้ายก็ตัดสินใจเอาน้องสีแดงไปนะคะ เพราะว่าดูมันน่ารักดี อ่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแมคโครแล้วนะทุกคน ก็คือตอนนี้ฝนหยุดแล้ว ฝนไม่ตกแล้ว ตอนออกบ้านมาคือแบบตกหนักมาก แต่พอมาถึงแมคโครไม่มีฝนเลย จะบอกว่าเข้าแมคโครมาแค่หน้าประตู ฉันก็คือหยิบเก่งแล้วจ้า หยิบอะไรได้ก็หยิบมาก่อน น้องก็คือเข็นรถไป ฉันก็หยิบไปจ้า อ่ะ เห็นของลดราคาไม่ได้เลย ลูกชิ้นปลาเนี้ยอร่อยมากเลยทุกคน มันมีไส้ข้างใน แต่ว่าน้องก็ลวกปากเก่งมากเหมือนกันเนอะ ตัวดื้อของเราวันนี้ก็มานะทุกคน แต่วันนี้มาด้วยชุดแบบเต้นบัลเล่ต์จ้า จะไปเต้นที่ไหน กลางห้างไหม หรือว่ายังไง แล้วเราก็มาหยิบหมูกัน ซื้อเป็นพวกแบบสันคอหมู หมูสไลด์ ตับอะไรพวกเนี้ยนะทุกคน เพราะว่าวันไหนเราอยากกินชาบูกัน ก็คือจะได้มีของเลย ไม่ต้องออกมาอีก แต่จะบอกว่าความตั้งใจจริงๆ ที่ออกมาซื้อของวันนี้ก็คือหมูนั่นแหละทุกคน คือในตู้เย็นอะจะขาดอะไรก็ได้แต่ยกเว้นหมู หมูขาดไม่ได้เด้อ อ่ะ ถึงเวลาของตัวดื้อแล้วจ้า พอเราซื้อของของเราเสร็จนะคะ ก็ต้องพาน้องมาซื้อขนมนะ ขนมอันนี้คือชอบมาก ของโปรดเลยแหละ มันคือมาม่าป้าทุกคน หยิบเลย์ด้วยซะหน่อยเอาไว้กินตอนดูซีรีส์นะ หั้น ถึงเวลาจ่ายตังค์ละ มากั๋นสี่คน ใผออกดี พอจ่ายเงินเสร็จเดินออกมาก็เจอชาไข่มุก ก็เลยแวะซื้อสักหน่อย เห็นแล้วจะไม่กินได้ยังไง พอเดินออกมาก็ฝนตกหนักเลยทุกคน จะไปรถยังไงล่ะ ก็ล่นน่ะกะ เปียะกั๋นหมด จ้องก็บ่มี ดีนะตี้รถเฮาจอดอยู่บ่ไก๋อะ พอขึ้นรถก็มากินชานมไข่มุกที่เราซื้อมานะคะ เติมน้ำตาลในเลือดซะหน่อย มันหยังมาลำแต๊ว่าเนาะ พอกลับถึงบ้านเก็บของใส่ตู้เย็นเรียบร้อย ก็มีหน้าที่ที่เราต้องทำอีกค่ะ นั่นก็คือจัดห้องนั่นเองทุกคน เพราะว่ามันรกมาก มีแต่เสื้อผ้ากระเป๋าคือกองๆ กันไว้ บางชิ้นก็เป็นของรีวิว บางชิ้นก็คือซื้อมายังไม่เคยใส่ ใครเป็นเหมือนแอ้บ้าง ชอบซื้อแต่ไม่ชอบใส่ งงตัวเองเหมือนกันทุกคน ใส่แต่เสื้อผ้าเดิมๆ ไอ้ที่ซื้อมาใหม่อะ ไม่ค่อยได้จับมาใส่หรอก บางชิ้นยังแบบ เอ๊ะ ฉันเคยซื้อด้วยเหรอ เดี๋ยวว่างๆ คงต้องโละตู้เสื้อผ้าแล้วแหละ เพราะมันเยอะมาก รอเอฟได้เลย โห โล่งดีแต๊ กว่าจะจัดแล้ว บ่ได้เห็นโซฟาโล่งๆ จะอี้มาเมินอะ จัดห้องเสร็จแล้วก็มานั่งทำงานนะทุกคน ตัดต่อคลิป อัดเสียง คือการอัดเสียงเนี่ย มันใช้ energy เยอะมากเลยนะทุกคน แบบว่ามันต้องแบบใส่พลังเข้าไปให้คลิปมันดูสนุกอะ เออ ถ้าแบบอัดเฉยๆ มันก็จะดูเรียบไปใช่ปะ คลิปนี้เป็นไงบ้าง โอเคไหม คือความแอ้พูดไม่ค่อยเก่ง ก็ไม่รู้จะพูดหรือจะพากย์อะไร ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน